สวัสดีกันครับ ผมสัน.บางคลานนะครับ วันนี้มีพระมานำเสนอ 9 องค์นะครับ กระตะกรุดดอกหนึ่งนะครับ เพื่อมีท่านใดชอบนะครับ นะฮะ ทักทายมาได้นะครับ สอบถามได้นะครับ มีองค์แรกก่อนเลยหลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวด วอจุดนะครับเผื่อมีท่านใดชอบนะครับ ทักมาที่ เบอร์ผมหรือ Facebook ผมก็ได้นะครับ อชิตพลพ้นทุกข์ Facebook ผมนะครับ นะฮะ ถามได้นะครับ องค์ที่สองนะครับนะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เก่า นะ คาบขี้เบ้าอยู่ครับ นะดูที่ซอก เนี่ย ครับขี้เบ้าอยู่ มีท่านใดชอบครับ ไม่แพงครับ อันนี้ผมอยาก ครับนี่เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน นะครับ สวย ก็มีท่านใดชอบนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ทักมาได้เบอร์โทร นะครับ เดี๋ยวผมให้ไว้นะครับ เบอร์โทร เข้าไปไวๆนิดนึงครับลองดูครับ นี่ก็เก่า พิมพ์กีตาสามชาย กีตาสามชายครับ ครับ ดูโลหะครับคราบน้ำตาล ครับดูตูดดูก้นครับ ดูให้ชอบก่อนนะครับ แล้วค่อยทักมา ผมไม่ขี้คุยครับ แต่คือให้อยากให้ดูที่พระนะครับ ท่านดูชอบ ท่านค่อยทักมานะครับ ไม่ชอบอย่าไม่ต้องทักมา เอาให้ชอบก่อนครับ แล้วทักมาราคาไว้คุยกัน นะครับ ราคากันเองนะครับ พระแท้ไม่จำเป็นต้องซื้อแพงเช่าแพงครับนะฮะ นะครับงานนี้ห้วยเขน ห้วยเขนหน้าหนูครับ หน้าหนูครับ พระทุกองค์มีราคาหมดครับ แต่ว่าอยู่ที่ ราคานี่มันอยู่ที่เราตั้งนะครับ ว่าจะเท่าไหร่ครับ กับผมนี่คุยกันได้เรื่องราคานี้ดิ ลิงหลวงพ่อสุน หน้ากระบี่ นะฮะ หน้ากระบี่ สวย ตรงนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับ เผื่อมีท่านใดชอบครับลองทักมาดู ครับ ราคาคุยกัน นะครับ อีกองค์หนึ่งก็เป็นพิมพ์นิยมองค์นี้เก็บ องค์นี้ผมเก็บมานานพอสมควร มีประสบการณ์ตรงนี้ประสบการณ์นะครับ ครับตอนเป็นโควิด ซีซั่น2ครับก็ค่อย คล้องหลวงพ่อนะครับ นะฮะผมก็คล้องพ่อได้ทุกองค์นะครับ องค์ไหนผมก็คล้องได้ครับ ครับแต่ถ้ามีท่านใดชอบหรือสนใจก็ ทักมาได้ครับ นี่เลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงิน เงินชุบครับเลี่ยมเงินชุบ อีกองค์หนึ่งนี้เป็น น่าจะออกเป็นทางหลวงพ่อพิษนะมีหนังสือหลวงพ่อเงิน เมืองพิจิตรลงอยู่นะครับอันนี้เก่า เก่าจริง อันนี้หลวงพ่อพิษยุคต้นๆบางท่านก็บอก แต่ผมก็ดูแล้วน่าจะเป็นหลวงพ่อพิษนะฮะ หน้าท่านหนุ่มๆนะฮะ ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินไม่น่าจะใช่นะครับ อันนี้ก็เก่าเก่าเลยแท้เลยดูง่ายครับ ครับชอบก็ทักมา เนี่ยแท้ดูง่ายเลยครับดูเนื้อ โลหะ อันนี้เลี่ยมเงินเก่านะครับ เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยผมได้มาแบบนี้ครับ ลำบึกครับ นะ ลำบึกหลวงพ่อเงิน นั่งหลังช้างครับนะก็ไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยเจอนะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้ ก็ราคาไม่แพงครับนะฮะ คุยกันได้อีกเหมือนกันนะครับ ไม่แพงคุยกันได้นะครับ นะ ก็ทักหาผมได้ถ้าชอบคนไหนอันนี้ตะกรุดนะครับหลวงปู่กิจ ครับตะกรุดหลวงปู่กิจ เพิ่งได้มาเหมือนกันเผื่อมีคนชอบนะครับ ผมก็เล่นหลายสายครับหลวงพ่อปงพ่อปาน สมเด็จวัดเกศโยเล่นหมดนะครับแต่หนักๆก็หลวงพ่อเงิน เวลาไปตัดสินก็หลวงพ่อเงินนั่นส่วนใหญ่ครับ แต่ช่วงนี้ก็ มีมาเก็บหลวงพ่อปาน เยอะพอสมควรนะครับ ก็ เก็บบ้าง ก็ปล่อยบ้างอะไรอย่างนี้ครับนะฮะ FC คนไหนสนใจก็ทักผมมาได้ครับเบอร์โทรผม 0889595294 ครับ 0889595294 ครับแอดไลน์มาได้เลยครับ ถ้า Facebook ผมก็อชิตพลพ้นทุกข์นะครับเข้ามาแอดได้ โอเคนะครับ สันบางคลานสวัสดีครับผม